สวัสดีครับเพื่อนๆ มาต่อกันนะครับสำหรับแนวทางในการเก็บ Platinum Trophy ของเกม Sekiro Shadows Die Twice นะครับ ก็ เป็น episode ที่เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ คฤหาสน์ฮิราตะเป็นรอบที่2นะครับ รอบนี้เราเดินทางมาด้วยกระดิ่งของพ่อบุญธรรมนะครับ ซึ่ง ด่านก็จะมีความเปลี่ยนแปลงไปบางจุดนะครับ มีศัตรูเปลี่ยนแปลงไปบางจุด ตอนนี้เรามาปุ๊บเนี่ยเราจะเจอมินิบอสเลยนะครับ ในรอบ2เนี่ยก็คือ เป็นมินิบอสนินจาม่วงตัวสุดท้ายเลยนะครับ ตัวที่4คือมาซานางะคมหอกนะครับ ก็คือเป็นตัวเดียวกับที่เราเพิ่งจะปราบไปที่ศาลเทพงูเผือกนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นเขาตอนที่อยู่ในความทรงจำของพ่อบุญธรรมนะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปปราบเขาเรามาเคลียร์3ตัวนี้กันก่อนนะครับ จะได้ไม่โดน3ตัวนี้ลุมตอนเราลาก มาซานางะมาสู้แถวนี้นะครับ โอ้โอ้โอ้ไอตัวนั้นมันพุ่งมาผม เซตเป็นหอก เป็นขวานจะได้ทุบโล่นะครับ ตอนมารอบที่แล้วยังไม่มีขวาน มาซานางะนี่จริงๆเราหลอกเขาให้เดินมาไกลๆแล้วก็เราก็วิ่งหนีไปแล้ว ตามมาสเตลเขาได้หนึ่งชีวิตนะครับ ถ้าจะเอาง่ายๆ
ほう、話が違うではない。
ก็ เดี๋ยวสเตลเขาดีกว่านะครับ
お主、
จะได้ง่ายๆแล้วล่อเขามา
何故生きておる。始末すれば、辻褄も合うというものよ。
มาอีกสิ มาไกลๆกว่านี้ วิ่งหนีมาครับ แล้วเดี๋ยวพอชื่อเขาหายไปแล้วเราค่อยไปสเตลนะครับ ชื่อหายไปแล้วนะครับ ชื่อหายไปปุ๊บเราก็ตามมาสเตลหลังได้ครับ ก็เหมือนถ้าเราลากเขาไปสู้ตรงข้างหลังอะครับ เขาจะติดบั๊กนะครับ เหมือนถ้าเราลากเขาไปสู้ไกลๆเนี่ยเขาจะ โอ๊ยหมา เดี๋ยวผม จัดการหมาก่อน โอ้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 ตายไหมเนี่ยเดี๋ยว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  เราเรียกหมามาเพิ่มอีกแล้ว ตัวนี้อีก โอเค ถ้าลุกเขาเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะเรียกหมาไม่ได้นะครับแต่ถ้าเราทิ้งจังหวะเนี่ยเขาก็จะ เรียกหมามาเรื่อยๆ ตรงจุดนี้ ตอนมารอบแรกเราไปทางนี้ไม่ได้นะครับทางมันปิดแต่ว่ารอบนี้เรามาทางนี้ได้ แล้วก็มียักษ์อยู่เพียบเลยนะครับ โอ้โห ว่าจะ โอ้ หนีละไม่สู้ละ ไม่ต้องสู้ก็ได้ครับ โอ้โหย มาตายกับยักษ์ ไม่ผมแพ้รี่ไม่ติดเลยเนี่ย กูมีตัวนู้นมาด้วย หนีหัวซุกหัวซุนเลยฮะ เอามาช่วยยิงธนูซะเลย โอ้ อีกทีเดียวตายนะเนี่ย หลบไปทางนี้ดีกว่า นู่นก็มียักษ์ ขี้เกียจสู้แล้วครับ กดหยุดพักไปเลยดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวเราไปทางนี้นะครับ ตอนมาครั้งแรกเราไปทางนี้ไม่ได้ ส่วนแอเรียบริเวณนี้เนี่ย พอมารอบนี้ จะเต็มไปด้วยนินจาม่วงนะครับ เยอะแยะไปหมดเลย ถ้าโดนลุมก็ ไม่รอดครับ <laughs> โดนลุม โดนนินจาม่วงลุมนี่ หมดปัญญาจริงๆครับ ต้องยอม ก็ใช้วิธี stealth ดีกว่านะครับ เอาเห็นเหรอ เดี๋ยว เอาเห็นผมด้วยเว้ย จะไป stealth สบายๆ มีอีก2ตัวนะครับ ตัวนี้ถ้าเราไป stealth จากด้านหลังเนี่ย ไอตัวด้านหน้าจะรู้ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเรา stealth โดย การห้อยไป stealth นะครับ แล้วก็ขึ้นไป stealth ตัวนี้ครับ เอาให้เป็นหุ่นเชิดไปช่วยเราฆ่าพวกนี้เลย โอ้โหยังโดนอีก รอนินจาม่วงมาช่วย เดี๋ยว ถ้านินจาม่วงมันเตะนี่เราโดนด้วยนะครับ ปล่อยนินจาม่วงสู้ไปครับ แล้วเดี๋ยวก็จะได้เจอกับ พี่อ้วนรอบสองนะครับ แต่รอบนี้เขาจะมี นินจาม่วงอยู่ใกล้ๆด้วยตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้ชื่อมาซานารินะครับ เป็น แอบฟังเขาคุยนิดนึง
平田屋敷、存外に袋の、まあ、いかに企何が、平田袋、まあ、いかに何が
นี่ท่านมาซานารินะครับ มาซานาริก็คือนินจาม่วงที่โดนเทงงูฆ่าตายที่ศาลงูเผือกครับ ตอนที่มาซานางะไป พูดไว้อะไรอยู่ ว่าคนมีฝีมืออย่างเจ้าไม่น่ามาตายตรงนี้อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ออกมาสู้ข้างนอกดีกว่าครับ เดี๋ยวโดนธนู สากิอาชินะ แล้วก็เหมือนเดิมครับ เก็บศัตรูในฉากให้หมดก่อนจะไปสู้กับพี่อ้วน ไม่งั้นมันจะสู้ยาก นี่ตัวนี้ตัวครับ หนีครับ หนีก่อนครับ โดนลุมไม่ไหวครับ เขาก็จะไม่ตามมาไกลมากครับ เราดึงมาซานาริมาสู้ก่อน นั่นหนวดถอยอย่างเดียวเลย เฮ้ย ไอพี่อ้วนตามมาด้วย เขาตามมาถึงนี่เลยเหรอ ผมไม่เคยเห็นเขาตามมาไกลขนาดนี้มาก่อน อ้าว เสร็จ อย่างนี้เสร็จ โอ๊ย ผมเห็นพี่อ้วนมาแล้ว เดี๋ยวเรา หนีไปตั้งหลักให้ พี่อ้วนแก สงบสติอารมณ์แล้วค่อยมาสเตลแกหนึ่งชีวิต ร้อยชื่อหายไปครับโอเคชื่อหายไปแล้ว เราก็จะไป stealth พี่อ้วนกันนะครับ ขอโทษครับพี่ โอ้ยโอ้โหฟันครั้งเดียวเลือด ลดขนาดนี้เลยนะ อาบพิษในดาบอีก โอ้โห ลดเยอะมาก ในรอบนี้พี่อ้วนเก่งขึ้น โอ้โห ผมต้องมาตายเพราะพี่อ้วนเลยเนี่ย ไม่แพรรี่แล้วไม่คุ้มเลยถ้าไม่โดน โอเค ชีวิตผมต้องมา ตายไปเพราะพี่อ้วนหนึ่งชีวิต ข้างหน้าก็มีศัตรูอยู่อีกนิดหน่อยนะครับแล้วก็จะถึง บอสใหญ่อีกตัวหนึ่งนะครับพ่อบุญธรรมในอดีต ซึ่งเป็นบอสที่บางคน เขาบอกว่า เป็นบอสที่เก่งที่สุดในเกมเลยนะครับ พระมาอีกแล้วพระ โอ้โห มาตายเพราะพระวะเนี่ย โอ้โห ผมกะจะ ใช้วิชาเชิดหุ่นกับพระเมื่อกี้ แต่ ไม่สำเร็จ ในห้องลับไม่มีไอเทมแล้วนะครับ เรามาเก็บไปหมดแล้วตอน รอบที่แล้ว มีแต่แถวตรงนี้นิดหน่อย ไม่ได้จะกระโดดจะเก็บไอเทม ในนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ โอ้ยจะเหยียบทำไมเหยียบไม่ได้เนี่ย โอ้ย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 เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว หลวงพี่ โอ้โหหลวงพี่กวาด เดี๋ยวหลวงพี่ ทำไมผมมาหนีตัวกระจอกอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวขอเติมเลือดก่อนได้ไหม ชีวิตต้องมาบาดเจ็บขนาดนี้เพราะ ลูกกระจอก แล้วผมจะไปสู้พ่อบุญธรรมไหวไหมครับเนี่ย ก็เดี๋ยวข้างหน้าก็ห้องบอสพ่อบุญธรรมแล้วนะครับ เดี๋ยวมาอัพ HP กันนิดนึงนะครับ ลูกประคำเราครบ4ลูกแล้ว พัฒนาพลังกาย แล้วก็ skill อัพอะไรดี อัพอันนี้แล้วกันครับ โจมตีแตกตัวแล้วกันนะครับ แล้วก็ไปลุยพ่อบุญธรรมกันเลยครับ เราจะใช้อะไรสู้กับพ่อบุญธรรมดี ผมไม่มีอาวุธแขนกลถนัดไว้สู้กับพ่อเลยครับ เอาล่มติดไว้นิดนึง อันนี้จะบุกไปโจมตีพ่อเลยโดยไม่ทันตั้งตัวก็ได้นะครับ หรือว่าจะคุยกับพ่อนิดนึงก็ได้
あの日、戦世の父誠をし、
มาพ่อ
我がき。
โอ้โหพ่อ ขอเติมเลือดก่อนพ่อ เดี๋ยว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 โอ้โหพ่อตีโคตรแรงเลยครับ โอ้โห ผมจะเหยียบดาบทำไมเหยียบไม่ได้เนี่ย โอ้โอ้ โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหพ่อ ไปแล้วครับหนึ่งชีวิต โอ้โห ติดมุมติดมุม ติดมุมอ่ะสู้ไม่ถนัด โอ้โหพ่อ โอ้ย เดี๋ยว โอเค เติมเลือดนิดนึงครับ ขอบัฟอะไรเพิ่มหน่อยพ่อเก่งมาก เลือดเราก็เหลืออยู่กระจึงเดียวนะครับไม่รู้จะสู้ได้ไหม ใช้ลูกกวาดหน่อยแล้วกัน นี่พ่อสิงนกฮูกอีกแล้ว โอ้โห ขึ้นนกฮูกอีกแล้ว โอ้ย โอ้โหย จะพุ่งไปทำไมไม่โดน ติดมุมติดมุม พ่อหนีขึ้นนกฮูกอีกแล้ว โอ้โห มีอะไรเอามาใช้ให้หมดยาลูกก้อน อ๋ออาโคสักนิดหนึ่ง มีอะไรผมใช้หมด <laughs> พ่อเก่งมากครับ โอ้พ่อหนีขึ้นนกฮูกอีกแล้ว โอ้ย พ่อไม่ตายสักที โอเค เกือบแย่ครับ
ならばせがれに敗れるか。
ก็จะได้ถ้วย
そないに
Father Surpass นะครับ
心地よい
พ่อบุญธรรมในอดีต ก็ยากครับยาก เป็นตัวที่ยากพอสมควร อันนี้ผมไม่ได้สู้กับเขามา นานหลายเดือนแล้วครับจำมูฟเซตเขาไม่ค่อยได้ เลยยิ่งยากใหญ่เลย ตอนนี้เราก็จะได้ดอกซากุระนิรันดร์แล้วนะครับ ที่ เอมมาพูดถึงนะครับ ที่จะใช้ในการ ตัดอมรณาหรือคืนความเป็นมนุษย์นะ สักอย่างนึงนี่แหละ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมนะครับ เดี๋ยวมาลุยกันต่อในตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ